สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงบังกาลอร์กันแล้วนะคะทุกคน
โอ้ผ่านมาอย่างยากลำบาก
ก็แค่ดูตมผิดเท่านั้นเองว่าเราต้องเข้าตมไหนนะคะทุกคน
วันนี้เราจะไปตะลุยบังกาลอร์กันนะครับ
ใช่ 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 ใช่
นี้ก็อยู่กับโอ๊ตนะครับอีกแล้ว โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหาเบลนะครับ พอดีเราอยู่คนละหอกัน เพราะว่าเป็นหอพักชายหอพักหญิงไง นู่นครับเบลมาแล้ว นู่น กำลังเดินมานะฮะ
ภาษาอังกฤษถ้ามันอ่านตรงตัวเลยมันคือกัมมันนะฮาลี แต่ถ้าเราบอกกัมมันฮาลีคนอินเดียฟังไม่ออกเว้ยเขาเหมือนแบบเสียงตัว H เขาไม่ออก มันจะควบกล้ำไปเลยเรียกมันว่ากัมมันนาลี
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปดูห้องเรียนกันนะครับ
ถ้าเรียนตอนเช้าโอกาส
เป็นการสำรวจที่เรียนของเรา
สถาบันนี้นะมีทั้งหมดสิบห้าห้องมีครูสิบห้าคน แต่ละห้องจะเป็นครูเพราะฉะนั้นเราเรียนตามครูไหนเราก็เหมือนเดินเรียนอะเพราะว่าในคลาสแต่ละคลาสสมมติ grammar เราอาจจะเรียนเพื่อนกลุ่มนี้เอ่อ conver จะเป็นเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นที่นี่มันมีข้อดีคือทำให้เรารู้จักกันหมด มีโอกาสจะได้เปลี่ยนครู มีโอกาสจะได้เจอเพื่อนต่างๆ แล้วเดี๋ยวมีด้านนู้นอีก ถ้าเพื่อนไม่มาก็จะได้เรียนคนเดียว โอเคนะอยากเรียนคนเดียวไหม ตัวต่อตัวกับครูการบ้านก็จะมาจริงเหรอพี่ฟิวไม่ชอบเรียนคนเดียวเลยบอกว่าเมื่อไหร่เรียนคนเดียวปุ๊บการบ้านมาโหกระหน่ำมากบอก
ของเรามีหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มทำไมมีเยอะจังเลยอ่ะน่าสงสารจังเลยอ่ะ
ตอนนี้เราเดินมาไกลมาก
คืออย่างบ้านที่ประเทศไทยเนี่ยคือบ้านหนึ่งหลังมันก็เป็นหนึ่งครอบครัวใช่ไหมแต่ว่าถ้าบ้านที่อินเดียเนี่ย
เนี่ยมีบันไดขึ้นเนี่ยตรงนี้เห็นไหม
คือชั้นล่างก็จะเป็นครอบครัวหนึ่งชั้นบนก็จะเป็นครอบครัวหนึ่งดังนั้นก็จะมีบันไดเนี่ยที่อยู่ข้างนอกตัวบ้านแต่ว่าอันนี้ก็คือแค่ในแถวแถวบริเวณด้านล่างนะคะถ้าเกิดเป็นนิวเดลีหรืออะไรที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันก็จะเป็นอีก
วันนี้ครอบครัวหนึ่ง ก็จะวัฒนธรรมเขาก็จะต่างกัน
สไตล์หนึ่งเพราะว่าอินเดียเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นประเทศที่ค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมคะทุกคนวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างสไตล์บ้านก็จะไม่เหมือนกัน
สามชั้นน่ะ
เป็นบันไดสามชั้นเลยเห็นไหมคะ นี่เราก็จบแล้วนะคะ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปตะลุยเมืองบังกาลอร์กันนะทุกคน หัว เบลจะพาทุกคนไปเที่ยวห้างอินเดียกันค่ะ ซึ่งตัวเบลเองเนี่ยก็ยังไม่เคยไปเลยนะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเบลอยากจะรู้มากๆเลยว่าห้างอินเดียเป็นยังไง มันจะเหมือนกับประเทศไทยป่ะหรือว่ามันจะไม่เหมือน ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังรอรถนะคะ คือที่ประเทศอินเดียเนี่ยหรือแถวแถวโซนใต้นะเขาจะเรียกรถอย่างเงี้ยค่ะรถสามล้อแบบเนี้ยว่า
ว่าออโต้
ใช่ค่ะ
ก็เอาไว้เดินทางแทนรถแท็กซี่บ้านเรา
จริงๆนะคะ ตอนแรกในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เรียกรถสามล้อหรือลิกชออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าพอหลังๆมาเนี่ยเหมือนกับว่านวัตกรรมเขาเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะเขาก็เลยมีระบบออโต้ขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นออโต้ริกชอซึ่ง เขาก็เรียกกันสั้นๆว่าออโต้นั่นเองนะคะ รถของเรามาแล้วไปกันเถอะ ทุกคนสะพานแขวนเห็นไหม นี่ใช่ บี ที เอส อินเดียปะเนี่ย
กำลังก่อสร้างอยู่
เฮ้ยกำลังก่อสร้างเหมือนแถวเกษตรเลยทุกคน <laughs> ลุงช่องมันเล็กไปไปไม่ได้หรอกลุง
เขาเรียกว่าเขาเป็นมอไซค์
ลุงมันเล็กเกินจะเข้าจริงๆเหรอลุงเข้าจริงๆว่ะ ลุงเข้าว่ะ
เห็นแล้วเสียวเลย
ลุงไปแล้วอ่ะลุงไปแล้ว คือหลายๆคนเนี่ยจะรู้ใช่ไหมคะว่าอินเดียเนี่ยจะมีการบีบแตรเยอะเนาะแต่จริงๆอ่ะบีบแตรมันไม่ได้มีการแบบบีบแตรด่าแบบอย่างเดียวเหมือนที่บ้านเรานะคะคือประเทศอินเดียเขาไม่มีการเปิดไฟเลี้ยวไม่มีการแบบ ที่จะดูกระจกหลังอะไรกันนะคะเขาก็เลยต้องบีบแตรเพื่อให้บอกตำแหน่งว่าเฮ้ยฉันอยู่ข้างหลังนายนะนายอย่ามาชนฉันนะหรืออะไรแบบนี้เป็นการบอกตำแหน่งไปในตัวด้วยนะคะมันก็เลยมีการบีบแตรแล้วก็อย่างหนึ่งที่พีคมากๆเลยก็คือมีกฎหมายใหม่ของประเทศอินเดียนะคะทุกคนคืออินเดียเนี่ยเขาจะมีการบีบแตรเวลาที่แบบไฟแดงมันนานหรือแบบเอ้ยมันไม่ยอมมีไฟมันไม่ยอมไฟเขียวสักทีอย่างเงี้ยค่ะอ๋อเขาก็จะบีบบีบแตรบอกบอกกับตำรวจที่เฝ้าที่เฝ้าไฟแดงเนี่ยนะคะว่าเฮ้ยเนี่ยแดงนานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งตอนนี้เขามีกฎหมายใหม่ออกมาค่ะเป็นกฎหมายตลกมากเลยอะทุกคนคือเขาบอกว่าถ้าเกิดมีไฟแดงอย่างเงี้ยแล้วมีใครบีบแตรที่จะเร่งไฟแดงให้มันกลายเป็นไฟเขียวได้เร็วขึ้นเนี่ยไฟแดงมันจะนานขึ้นด้วยค่ะแก้เผ็ดคนอินเดียนะคะที่ชอบบีบแตรเร่ง ตำรวจจราจรนะคะเออเป็นอะไรที่ตลกดีเนาะทุกคนน่ารักดีอะ เจทอนทอน โอเคค่ะตอนนี้เรามาถึงห้างแล้วมาดูห้างกันเถอะ พวกบ้านเนิร์ดนะคะทุกคน
โอ้โหอันนี้แพงอยู่
เท่าไหร่
สี่พันสี่
ก็คือสองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาท
ไปแล้วนะครับ โซนเกมอันใฝ่ฝัน อันนี้มันเป็นที่ตักตั๋วทุกคน
ตักได้ก็เอาไปเล่นเกมได้ไงคืออันหนึ่งอะไรก็เล่นได้เกมได้เกมหนึ่ง
ทุกคนดูปลามันกระโดดได้ด้วยอ่ะ ดูนะ เฮ้ยเห็นไหมมันกระโดดมันกระโดด
อ๋อเป็นเครื่อง วี อาร์ เลย
อ๋อ เฮ้ยมีโซนนี้ด้วยโอ๊ตเป็นโซนแบบเหมือนงานวัดอะโยนห่วงลงขวดอันนี้ปลากระป๋อง
ปลาเป้า โยนห่วงอันนี้ปลา
อันนู้นปลาใส่จาน คือจากที่เราดูมาเรื่อยๆเนาะ เมื่อกี้เราขึ้นมาจากชั้นหนึ่งไปจนถึงชั้นบนเนาะ มันมีทุกแบรนด์เลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นซาร่า อาดิดาส ไนกี้อะไรเงี้ยมีครบหมดเลย
อาจจะมีแบรนด์แปลกๆบ้างเนาะโอเคเราก็กลับมาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ